เอาลายนิ้วมือเราเนี่ยทาบลงไปค่ะทุกคน นี่ สีของบ้านจะปรากฏนี่เลย จะมีคาถาเวทมนต์ทุกคนรู้ไหมถ้าเราเลือกได้นะ เราอะอยากจะได้เซดริกกับลูน่า หนึ่งสองสามเซดริกมาแล้ว
จู่จ้วบ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เอาละค่ะ และในวันนี้นะคะซอฟก็มากับการรีวิวเจนเจนเราอยู่กับ Harry Potter Magical Capsule ค่ะ หรือก็คือกล่องสุ่ม Harry Potter เป็นการสุ่มแบบจิ๋วๆอย่างนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนแท็กซอฟมาเยอะมากนะคะ บอกว่าอยากให้ซอฟหาสิ่งนี้มารีวิวให้ได้ บอกเลยว่าไปตั้งใจหามาคือหายากมากกว่าจะได้มานี่ก็เลยจัดมาทั้งหมด แปด กล่อง แปด แคปซูลจ้ะ น่ารักยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าซีรีส์นี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่หนึ่งมีให้สะสมทั้งหมดถึง สิบ แบบ ฉันอยากได้เซดริกเดกอรี่เพราะอะไรนะหรอ <laughs> คนดูหนังก็น่าจะรู้นะ <laughs> ว่าเพราะอะไรใช่ไหม บริการ Delivery สีเขียวมาส่งอีกแล้วนะคะ หากสนใจพื้นที่โฆษณา <laughs> ทำไมชอบสั่งอะไรกินระหว่างจะถ่ายรีวิวทุกทีเลย ชิ้นที่หนึ่งแกะเลย ตัวตลับเนี่ยถ้าแกะออกมาเป็นโลโก้ฮอกวอตส์โหตลับมันเท่มากเลยนะ งานละเอียดงานดีอะด้านหน้า สวยเนาะโอ้ยโลโก้ชัดมากเลยอะด้านหลังค่ะก็มีเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งลำดับการแกะเนี่ยเขาจะมีการแบ่งตัวเลขชัดเจนก็คือเลขที่หนึ่งเลขที่สองแล้วก็เลขที่สามค่ะ แกะลำดับตามนี้นะคะ เรามาลุยกับตัวเลขที่หนึ่งก่อนนะคะ พร้อมไหมหนึ่งสองสามอัลโรแฮมโมราเป็นไงล่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้หนึ่งนะเราแกะออกมาเราจะพบกับชิ้นส่วนปริศนานะคะ เทออกมานะคะ เราก็จะเจอกับโลโก้ฮอกวอตส์แบบนี้ ซึ่งเราจะต้องลุ้นนะคะว่า character ที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มาจากบ้านไหน ซึ่งวิธีการลุ้นก็คือหันหลังมาค่ะ เราจะเจอลายนิ้วมือใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้เราอะเอาลายนิ้วมือเราเนี่ยทาบลงไปค่ะทุกคน ชึบนี่พอเราทาบเสร็จปุ๊บนี่ สีของบ้านจะปรากฏเฮ้ยบ้านแรกเราได้สีเขียวอะว้าวสุดยอดเลยตื่นเต้นอ่ะเราคิดตามกันนะคะ แกะรอยตามไปด้วยกันตัวละครอะไรนะอยู่สีเขียว แกะช่องที่สองอโลโมราปะชึคึงนี่ค่ะ เราอยู่กับแผ่นปริศนาอีกหนึ่งแผ่นที่มีรูปหยดน้ำด้วยนะคะ เห็นไหมพอมีรูปหยดน้ำแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าขอเบิกน้ำเจ้าค่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือจุ่มน้ำค่ะทุกคนเพื่ออะไรเรามาดูกันนะคะหนึ่งสองสามเดนเดน <gasps> นี่เลย จะมีคาถาเวทมนต์ขออนุญาตอ่านหน่อยนะ Sectum Sempra อ่ะเราต้องเริ่มคิดแล้วนะว่าตัวละครอะไรที่บ้านอยู่สีเขียวเราก็มีคาถา Sectum Sempra ซะว่าสเนปนะ
ใช่เซ็กตัมเซมปาเป็นคาถาคำสาป
ใช่เราจำได้ว่าคาถานี้เนี่ยเราเห็นตอนที่แฮร์รี่ไปเปิดหนังสือปรุงยาของเจ้าชายเลือดผสมแล้วก็ไปเจอคาถาเซ็กทัมเซมปราแล้วก็สุดท้ายก็เฉลยว่าเนี่ยคาถาเนี้เป็นคาถาของสเนปเพราะว่าชัวร์ได้สเนปชัวร์เลยแล้วยิ่งแตะนิ้วมาได้สีเขียวฉันเพิ่งมานั่งดูย้อนหลังอีกรอบนึงแบบฉันอินอะ always <laughs> แกะแล้วนะหนึ่งสองสามเทเดนแกะออกมานะคะเราก็จะเจอหลายสิ่งที่อัดแน่นสิ่งแรกเลยก็คือเราเดาว่าเป็นลายแทงนะเฮ้ยเป็นลายแทงจริงด้วยจะให้ดูด้านหลังค่ะทุกคนน่ารักมากเลยให้เราเก็บสะสมนะคะให้ครบทั้งหมดสิบแบบก็จะมีแบบที่หายากที่สุดเป็นรูปเงาอยู่แฮร์รี่พอตเตอร์กับลูกควิดดิชทั้งหมดสิบตัวให้สะสมซื้อมาแปดกล่องก็มีโอกาสอยู่นะเราแกะออกมาเลยนะคะเราก็จะเจอเป็นซองจดหมายซองจดหมายสามซองจดหมายสี่แล้วก็มีโอ้โห อันนี้เหมือนเป็นซองกระเป๋าฮอกวอตส์เลยนะคะน่าจะเป็นตัวใหญ่สุดนี่น่ารักมากอะด้านในก็หมดแล้วเราจะเริ่มจากแกะตัวเล็กๆกันก่อนซอฟเห็นเขาเล่นมันน่ารักตรงที่ว่าค่อยๆแกะตัวเล็กๆแล้วมาทายว่าน่าจะเป็นของตัวละครไหนนะคะอันดับที่หนึ่งถุงก็สวยเกินนะแกะไม่ลงเลยอะน่ารักก็เธอฉีกแบบทารุณลงเหรอ อืมอันที่หนึ่งเราอยู่กับไม้กายสิทธิ์โอ้โหเล็กจิ๋วมากรูปไม้กายสิทธิ์อันนี้น่าจะของสเนปนี่คือใจอะปักไปสเนปเลยนะเปิดมาปรากฏไม่ใช่ก็คือกรี๊ดเลยนะ prop ชิ้นที่สองอะไรที่น่าจะเกี่ยวกับสเนปบ้างหม้อปรุงยาอะไรอย่างงี้ไหม
หม้อปรุงยาใช่
จะเดินเราอยู่กับเจนอุ้ยหนังสือปรุงยาเล่มเดียวที่โซบอกว่าเจอคาถาเซ็กตัมเซมปราน่ะสเนปแล้วละมาขนาดนี้กินอร่อยล็อกฮาร์ดมาก็ฮาเลยนะคือจิ๊บจิ๊บเจ นเราอยู่กับเหมือนขวดน้ำยาอะไรสักอย่างถ้าจะแค่คิดเข้าข้างตัวเองตอนนี้ก็คือสัจจะเซรุ่มค่อนข้างเป็นอีกหนึ่ง item ที่โด่งดังของสเนปอยู่เหมือนกันนะคะนี่ไงก็เข้าเขาแล้วหนังสือปรุงยามีขวดปรุงยามีไม้กายสิทธิ์ซองต่อมาค่ะและนี่ก็คือสัตว์ประจำตัวเจนเจนเจนนี่ทำไมเป็นงูอะสเนปเลี้ยงงูเหรอแต่เราไม่เคยเห็นสัตว์เลี้ยงสเนปเลยเนาะไม่มั่นใจอะทำไมอะเดี๋ยวเพราะอยู่บ้านสลิธีริน
นี่ไงโดนงูกัดไงตอนสุดท้ายอ่ะ
นากินี่เหรอไม่มั่นใจเผื่อใครรู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นรูปงูสีเขียวนะคะก็คอมเมนต์บอกได้นะคะทุกคนพร้อมที่จะพบกับศาสตราจารย์สเนปหรือยังคะปื้อจุนทำไมหน้าตาศาสตราจารย์ดูปวดนะดูแบบอยากเข้าห้องน้ำอ่ะดูแบบ
ใช่
อย่างเงี้ยเฮ้ยเราได้สเนปจริงด้วยค่ะทุกคนบอเรามีพื้นที่มือนะคะเราก็สามารถใส่ไม้กายสิทธิ์ให้อาจารย์ได้นะคะนี่น่าจะเป็นท่าตอนที่กำลังจะประลองกันปะตอนที่แบบ เสร็จเรียบร้อยนะคะกับตัวที่หนึ่งโอ้โหแกะสนุกมากเลยขอจะบอกให้อาจารย์สเนปนะคะ เจ้าชายเลือดผสมของเรา
ซอฟว่าซอฟจะได้สเนปทั้งหมดกับ
เนี่ยถ้าเกิดแปดตัวนี้เป็นสเนปหมดอะคือร้องไห้แล้วนะ รู้ว่าเขาเป็นคนดี แต่มากเกินไปก็ไม่ดีอ่ะแล้วเราเลือกดีกว่าถ้าเราเลือกได้นะ
โอ๊ย แรง
มีเซดริกแกใน list มีเซดริก ทุกคนรู้ไหมถ้าเราเลือกได้นะ เราอะอยากจะได้เซดริกกับลูน่า ลูน่าเลิฟกูดเป็นอะไรที่น่ารักมากในนี้มีนะคะ เดี๋ยวเราแกะเลยดีกว่าเนาะลูน่าเลิฟกูดนะคะหรือเซดริกเดลิคอรี่เดลิเวอรี่ก็ได้นะคะจริงๆก็อยากได้ทุกตัวเนาะเฮอร์ไมโอนี่ก็น่ารักรอนก็น่ารักอะมาเถอะอย่าซ้ำกันนะฉันอยากได้
แล้วแฮร์รี่ไม่โอเคเหรอ
พูดมานี่ไม่มีอยากได้แฮร์รี่เลยใช่ไหมตอนเด็กๆอะชอบแฮร์รี่มาก แต่โตมาแล้วรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าความกล้าหาญเพียงอย่างเดียวอะบางทีมันก็ไม่ช่วยอะไร คือคนที่ฉลาดก็ดูมีเสน่ห์ไงก็เลยชอบเซดริกชอบตัวอื่นมากกว่านะคะชิ้นที่หนึ่งเดนเดนถ้ามาบ้านเขียวอีกรอบเนี่ยก็ต้องลุ้นว่าเป็นเดโกรหรือสเนป สีเหลืองทุกคน สีเหลืองในนี้เนี่ยมีกี่บ้านที่อยู่สีเหลือง ลูน่าอยู่เลเวนคลอโชเลเวนคลอเซดริกคนเดียวเท่านั้นที่อยู่สีเหลืองไว้นะเห็นไหมที่รักเขาแบบเฮ้ยเขาเข้าข้างฉันนะแก จริงๆเราชอบบ้านฮัฟเฟิลพัฟนะ ตั้งแต่นิวซาลาเมนเดอร์แล้วเขาชื่อซาลาเมนเดอร์
สกาแมนเดอร์
อ๋อสกาเมนเดอร์มาแล้วค่ะ คิดว่าเวทมนต์ที่เซดริกเราใช้ต้องเป็นเวทมนต์อะไรคะ แต่คาถาก็คือ อุ๊ยโทษนะคะลูมอสเหรอลูมอส
ไปฉาย
หมดกันเลยความศักดิ์สิทธิ์มันเป็นคาถาเรียกแสงแบบมักเกิลอย่างเงี้ยเนอะโอ้ยคาถาไฟฉายนี่เลยหนึ่งสองสามเจเดนเซดริกอยู่ไหนคะอะไรที่บ่งบอกความเป็นเซดริกบ้างคะ หืมของแน่นมากโอ้โหยัดกันเข้าไปได้ยังไงบางทีก็สงสัยนะเราเริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนไหมใครจำได้บ้างไหมกายสิทธิ์เซดริกหน้าตาเป็นไงไม่ค่อยเห็นเนาะ
detail เล็กมากอ่ะ
ไม้กายสิทธิ์เหมือนป๊อกกี้เลยอะเนาะหน้าตาดูหน้าตามันหยิอ้าวเอ็ดดี้แม่ไม่ได้เรียกเลยนะแอคคิโอเอ็ดดี้ติ้งแล้วก็ติดมาแบบ เราอยู่กับหนังสือพิมพ์ He who must not be named return นึกถึงซีนนี้เราเศร้า นี่ไงหนังสือพิมพ์ที่บอกว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครกลับมา คนที่เราไม่ควรเอ่ยชื่อถึงก็คือซีนที่เซดริกน่าจะเสียชีวิต หลังจากโดนวอลเดอมอร์ยิงใส่
ก็คือใช้ปืน
ก็เลยออกเป็นข่าวหนังสือพิมพ์นะคะ ชิ้นต่อมาเจนเจนเจนว้าวไอ้เจ้าไข่นี่เอง ที่ต้องไปใส่ใต้น้ำอะแต่หน้าตาเหมือนกระทงดอกบัวเออเหมือนมากเลยอะชิ้นต่อมาสัตว์เลี้ยงประจำตัวของเซดริกเออเลี้ยงตัวอะไรเออในหนังก็ไม่เคยเห็นนะ
ถุงขนมปัง
สกังหรอแรคคูนหรอ
เป็นนี่ไงสัตว์ประจำบ้านสัตว์ประจำบ้าน
แบดเจอร์
แบดเจอร์อ๋อเหรอโอ้ยน่ารักแล้วเอ็ดดี้หนูมาบังทำไมหนูจะมาตบแบดเจอร์ใช่ไหมเอ็ดดี้สนใจตัวนี้เหรอคะตัวนี้ใช่ไหมคะนี่นี่นี่อ่ะ <laughs> ถ้าหนูอุ้ยหนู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 ใจ เย็นๆถ้าหนูจะมีเรื่องกับใครอ่ะหนูต้องมีเรื่องกับสเนปนี่หนูกล้าทำพี่สเนปเปล่าหนูเป็นอะไรเนี่ยแม่นั่งตรงนี้แล้วหนูต้องบังแม่ต่อมาเรามาเจอกับเซดริกกันเลยดีกว่าตัวเซดริก หนึ่งสองสามเซดริกมาแล้วโอ้โหถ้าไม่บอกว่าเซดริกก็นึกไม่ออกจริงๆนะเนี่ยเพราะว่าหน้าตาดูความเป็น comic มากขึ้นอ่ะเนาะมันอาจจะแบบไม่ได้ดูอิงมาจากหนังเฮ้ยตรงเนี้ยถ้าไม่เอาไม้กายสิทธิ์ให้เขาใส่เขาดูแบบ ไมเคิลแจ็คสันอยู่นะคุณไม้กายสิทธิ์นี่ค่ะคุณ เซดริกค่ะ ชิ้นที่สามต่อไปฉันต้องได้ลูน่าแล้วนะลูน่าเลิฟกูดมาตัวไหนก็ดีแหละได้อุ้ยเปิดเด้งก่อนเลยไม่ได้เก็บเข้าไปก่อนอันที่หนึ่งถ้าเปิดมาได้สีเหลืองก็คือได้เซดริกซ้ำอีกหนึ่งตัวเราก็จะข้ามไปเลยไปกล่องต่อไปนะได้ตัวละครที่มาจากบ้านสีแดงจ้าที่บ้านเรานี่นะเราใส่อยู่นี่ค่ะกริฟฟินดอร์กริฟฟินดอร์เนี่ยหลายตัวละครเลยเหอะนี่ก็จะเปิดอย่างเดียวกริฟฟินดอร์เราขอเฮอร์ไมโอนี่แม้ตัวแรกเราชอบผู้หญิงสวยๆเก่งๆนะคะเฮอร์ไมโอนี่น่าจะได้คาถาอะไรอะตอบยากเลยอโรฮาโม
วิงการเดียมไง
โนวิงการเดียมเลวิโอซาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
Oculus Reparo
โอ้โห
อันแรกที่ใช้
โอ้ ออคูลัสก็ใช่หนึ่งสองสามเราอยู่กับอะไรอะรีดูซิโอเหรอเหมือน reduce เลย
ขยายขนาดและหดตัว เจ๊เคยใช้ตอน
รีดูซิโอนะคะเป็นคาถาขยับไซส์ใช่ไหมคะโอ้ไม่มั่นใจอะตัวละครไหนอะตอนนี้เนี่ยตัวละครที่เป็นบ้านกริฟฟินดอร์มีสี่ตัวนะคะแฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่แล้วก็จินนี่วิสลีย์นะจ๊ะเริ่มจากไม้กายสิทธิ์ใช่หรอไม้ใครอะดิฉันบ่คุ้นเลยนะนี่คือ Love Potion มียาเสน่ห์ด้วยรอนเหรอ
เพราะว่ารอนโดนยาเสน่ห์
เราว่าถ้ารอนอะไม้กายสิทธิ์น่าจะแบบหักงอหรือมีรอยแต่จำได้ง่ายกว่าไหมเรามีอะไรอีกหนึ่งอันเจนเจนจินนี่วีสลีย์เปล่านี่หนังสือตอนที่นางไปโดนเป็นทอมลิดเดิลป่ะดิฉันไม่รู้นะคะตอนนี้ดิฉันไม่เข้าใจนะเจนเจนเฮ้ยตัวอะไรอะสัตว์เลี้ยงใครอะสัตว์เลี้ยงไม่คุ้นอย่างนี้จินนี่เปล่าเฮอร์ไมโอนี่เลี้ยงแมวรอนเลี้ยงหนูแฮร์รี่เลี้ยงนกฮูกใช่ไหมจะคนเดียวที่ไม่เคยเห็นสัตว์เลี้ยงในเวอร์ชันภาพยนตร์นะก็น่าจะเป็นจินนี่วีสลีย์ตัวละครที่เราได้ก็คือจินนี่วีสลีย์ค่ะ หน้าตาอ่อยมากเลยนะ ทำไมอะเธอขำอะไรน่ารักไงคือสวยมากเลยอะน่ารักมากเลยนะเฮ้ยแล้วน้องเกี่ยวอะไรกับ Love Potion อะ
ให้เราเดานะ เดาแบบไม่รู้ได้ข้อมูลมาจากไหนด้วย เป็นไปได้ว่าตอนเจ้าชายเลือดผสมอะวิชาที่ให้ปรุงยาเสน่ห์จินนี่น่าจะทำได้ดีมั้งหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่าเราได้จินนี่วิสลีย์ค่ะวู้ฮู้น่ารักอ่ะตอนนี้ยังได้ไม่ซ้ำเลยทุกคนเราอยากจะแทรกเกร็ดความรู้นะคะเราเพิ่งรู้ว่าสามตัวแรกที่เราได้มาเป็นตัวที่หายากเป็นอันดับสองคือเขาแบ่งเป็นสามอันดับนะคะอันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นจุดกลมตัวละครที่มีจุดกลมเนี่ยอัตราส่วนที่จะเจอก็คือหนึ่งในแปดตัวเออหนึ่งต่อแปดซึ่งเนี่ยแปดกล่องดิฉันได้มาก็คือเกินแล้วนะแบบที่สองหายากขึ้นจะเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบสามจินนี่โชแชงสเนปเซดริกเนี่ยจะเป็นหนึ่งต่อสิบสามแล้วตัวที่หายากที่สุดเลยอัตราส่วนคือหนึ่งต่อสาม สิบสามอ่าก็คือแฮร์รี่กับลูกควิดดิชดิฉันได้ตัวหายากมาระดับกลางถึงสามตัวนะคะ ตัวละครที่สี่อ่าไหนไหนมาถึงขนาดนี้แล้วอยากได้แฮร์รี่กับลูกควิดดิชของเขาสักหน่อยนะคะลูน่าเลิฟกูดของฉันยังไม่ออกมาเลยนะเลิฟ
เลิฟกูด
เลิฟกูดเวลาพวกเราอยู่ที่นี่เราจะชอบออกเสียงทุกอย่างเป็นสระอูดเช่นคีย์การ์ดเราก็จะเรียกว่าคีย์กูด
แล้วแฮร์รี่ล่ะ
แฮรูด เอาละค่ะเราได้ชิ้นส่วนเป็นของบ้าน โชแชงเหรอจริงๆเหรอก็มีลูน่าด้วยใช่ไหมได้เป็นสีฟ้า เลมันคลอมาแล้วฉันมีความสุขแล้วหรือว่าได้ลูน่า
อย่าเพิ่งดีใจ
โอ้ยวันนี้อะไรอ่ะแบบว่าขออะไรก็ได้อ่ะอันนี้เลยคาถาเราไม่รู้แล้วว่าลูน่าหรือว่าโชแชงต้องเป็นคาถาอะไรแต่เราจะมาดูกันนะคะหนึ่งสองสามเจนเจนเจนเราอยู่กับคาถาดิฟฟินโดนะคะคาถาสำหรับการต่อสู้เหรอเออคุ้นๆนะเหมือนเคยได้ยินอะแต่เราไม่รู้ว่าโชแชงหรือว่าลูน่าใช้นะคะทั้งสองคนก็อยู่ในภาคีก็มีสิทธิ์ใช้ทั้งคู่นะคะเริ่มจากไม้กายสิทธิ์ก่อนใครจำได้ไหมคะกายสิทธิ์ของลูน่าหน้าตาเป็นยังไงอะเจนเจนเจนไม้กายสิทธิ์บอกฉันทีว่าตรงปลายที่งอเนี่ยเป็นดีไซน์หรือว่ามันโดนอัดแน่นมันก็เลยกลายเป็นงองอแบบนี้นะคะชิ้นต่อมาเฮ้ยอันนี้เป็นแท่งๆอะ ซองม้วนจดหมายหรออ๋อไม่รู้ว่าโชแชงหรือลูน่าจะมีสิ่งนี้ก็สามารถไปได้ทั้งสองคนไหม
ตอนนี้ลุ้นไปพร้อมซ้อมเลยเนี่ย
ชิ้นต่อมาได้ชุดจานและถ้วยชาแต่เห็นถ้วยชานึกถึงวิชาพยากรณ์อย่างเดียวเลยนะ
อีกอันหนึ่งก็คือแก้วชาของ
อ่าอัมบริดจ์ไม่น่าใช่อัมบริดจ์ไม่
แล้วคนที่โดนก็คือโชแชง
อ๋อเออเนาะดูสัตว์เลี้ยงไหมนกฮูกอ่ะดิฉันก็ไม่รู้ว่าโชแชงเนี่ยเลี้ยงนกฮูกไหมอ่ะทุกคนคิดว่าจากหลักฐานที่อยู่ที่มีอยู่เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครไหนคะ
เดลูน่าแล้วกันนะ
ฝั่งซอฟปอมเชียร์ลูน่ากันทุกคนเลยนะคะฉันก็จะเทเลยมองหรือหลับตาแล้วหยิบขึ้นมาให้ทุกคนเห็นก่อน
ดูไปเลยดูพร้อมกันไปเลย
เอาเลยนะหนึ่งสองสามจิดินโชแชง หนูอยากได้ลูน่าโชแชงก็ถือว่าเป็นตัวหายากอันดับสองเลยนะทุกคนลูน่าหาง่ายกว่าเพราะลูน่าเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อแปดโชแชงเป็นหนึ่งต่อสิบสามซึ่งดิฉันควรจะดีใจใช่ไหมคะ <laughs> ทำไมโชแชงมีถ้วยชาและอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมเราไม่เข้าใจถ้าใครทราบนะคะก็คอมเมนต์เมาส์มอยบอกซอฟหน่อยนะคะอ่าถึงแฟนๆแฮร์รี่เนาะมาเราอยู่กับโชแชงค่ะอ่าไปอยู่กับจินนี่นะคะเป็นสาวๆของแฮร์รี่ทั้งคู่เลยเนาะต่อมาค่ะ อันที่หนึ่งฉันอยากได้บ้านสีน้ำเงินที่เป็นลูน่านะไม่ใช่ซ้ำมาอีกตัวหนึ่ง ได้บ้านแดงเอาจริงๆตอนนี้เราได้ครบสี่บ้านแล้วนะสี่สีเนี่ยมาครบแล้วนะเอาละนะคาถาที่ได้ค่ะซึมอนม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 
โคตรไทยนักมวย
อโลโฮโมราฉันได้เฮอร์ไมโอนี่แน่เลยแกหลังจากที่ฉันท่องคาถานี้มาตั้งแต่ตอนต้นแล้วค่ะแกะเร็วๆเลยแล้วกันนะก็คือรวบทีเดียวหวังว่าจะไม่โดนอะไรกลัวโดนอ่ะไม่เอาดีกว่าไม้กายสิทธิ์ ไม้กายสิทธิ์ดูไม่เหมือนเพื่อนเลยแฮะไอเทมที่สองประวัติศาสตร์ของเวทมนต์จะเด่นอันนี้ก็คืออะไรอะหมึกปากกาเหรอคะเหมือนปากกาไว้จุ่มหมึกขนนกเนาะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงแต่เป็นเฮอร์ไมโอนี่ก็ควรจะเป็นแมวยังไงล่ะ ได้อยู่กับแมวดีใจฉันยังได้ไม่ซ้ำเลยทำไมฉันไม่ซื้อให้ครบสิบกล่องเผื่อฉันจะได้ไม่ซ้ำเลยสิบครั้งในครั้งเดียวอะไรเงี้ยโลภเนาะอุ้ยน่ารักเราอยู่กับเฮอร์ไมโอนี่วู้ฮู้น่ารักจังเลยอะทรงผมนางคือเลิศมากนี่ค่ะ เฮอร์ไมโอนี่นี่น่ารัก เหลืออีกสามกล่องค่ะเรายังคงคาดหวังที่จะเจอลูน่านะคะแล้วก็ตามคนทั่วไปเขาก็น่าจะคาดหวังเจอรอนเจอแฮร์รี่อะไรอย่างนี้ไหมไม่รู้ว่าหนึ่งในสามซอฟขอลูน่าเลิฟกูดเท่านั้นซอฟก็จะ happy
ไม่หวังแลเลยนะ
หวังนิดนึงละกันอะไรอย่างงี้แกะรัวๆอโลฮโมราได้บ้านสี บ้านสีแดงขอไม่ซ้ำละกันอะเริ่มลดระดับความต้องการตัวเองลงมาถ้าอโลฮโมราก็รู้เรื่องแบบเฮ้ยไม่ซ้ำเวทมนต์ไม่ซ้ำทุกคนฉันมีบุญเนอะวันนี้เราอยู่กับคาถา Expelliarmus ถ้าซอฟจำไม่ผิดก็คือคาถาปลดอาวุธนะคะ
แฮร์รี่ใช้บ่อยมาก
แฮร์รี่ใช้บ่อยมากจริงเอะอะปลดอาวุธไว้ก่อนไหนจะเป็นแฮร์รี่จริงหรือเปล่าเดโกรก็ปลดอาวุธนะอ๋อแต่เดโกรอยู่บ้านสีเขียวด้วยไม้กายสิทธิ์แฮร์รี่ก็หน้าตา plain ๆถ้าซอฟจำไม่ผิดอ๋ออย่างเงี้ยหรอ prop กระเป๋าสวยกว่าคนอื่นเลยนะด้วยความเป็นแฮร์รี่ไงเนี่ย prop อลังการงานสร้างของคนอื่นเลยแฮร์รี่น่าจะมี prop อะไรอีกอะแผนที่ตัวกวนไหมไม่ใช่เป็นจดหมายส่งถึงมิสเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
จดหมายเข้าเรียน
จดหมายเชิญเข้าเรียนเฮดวิกเชนเจนเฮดวิกน่าน่ารักมากเนี่ย เราเสียใจตอนเฮดวิกโดนยิงไว้แกตอนดูหนังอะบินบินอี <laughs> ช็อกมากเลยอะตอนแบบแฮร์รี่โดนยิงบาดเจ็บไม่เศร้าไม่กรี๊ดเท่าตอนเฮดวิกโดนยิง
ตอนนี้ก็คือไม่ใช่ว่าแบบโดนไล่คาถาใส่นะโดนยิง
คาถาเขายิงใส่กันแฮร์รี่พอตเตอร์อ่าเด็กชายผู้รอดชีวิตนะคะนี่เลยครับแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะได้ตัวเอกแล้วนะสองกล่องนี้เนี่ยรอนวิสลีย์ต้องมาแล้วนะเพื่อให้ครบแก๊งเราแบบชอบกิมมิกการที่เอาแบบอุณหภูมิในนิ้วมือเนาะไปลุ้นเรื่องบ้านก่อนนี่ทีมงานเรารอ search แล้วนะว่าคาถาเนี่ยคาถาอะไรนะคะตอนนี้สิ่งที่เราตามหาคือบ้านสีฟ้า สีฟ้า
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่โชแชงอีกตัวนึงเดี๋ยวนะโชแชงไล่คาถาอะไรไว้นะมาดิฟินโดเหมือนกันนะก็คือข้ามไปอันต่อไปเลยว่าไม่ใช่ดิฟินโดไม่ใช่ ไม่ใช่ดิฟินโดด้วยยา ฉันจะได้ลูน่าจริงเหรอเฮ้ยนี่ฉันแกะมาฉันยังได้ไม่ซ้ำกันเลยนะเว้ยแกเราอยู่กับดิเพโลคาถาซ่อมปะ
ใช่
ลูน่าเคยซ่อมอะไรเหรอคะ
ซ่อมจมูกแฮร์รี่
อ๋อ ใช่นางซ่อมจมูกแฮร์รี่แฮร์รี่ไม่ต้องบินไปเกาหลีหักก็กรึกกลับได้เลยฉันได้ลูน่าอย่าหลอกกันนะนี่อุ้ยไม้สวยจังเลยแตนแตน ไม้หน้าตาดูไม่เหมือนคนทั่วไปเลยนะเนี่ยลูน่าที่แท้จริงเพราะ prop คือแว่นตา อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ Quibbler คุ้นมาก
อ๋อนิตยสาร
อ๋อ นิตยสาร Quibbler อาจจะต้องซูมนะคะ detail คือละเอียดมาก สัตว์เลี้ยงลูน่าล่ะ ลูน่าเลี้ยงมังกรอ่ะจำได้แล้วไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยง แต่ว่าเป็นสัตว์ที่ต้องเรียกว่ามีความ relate กับลูน่า เพราะลูน่าเคยเห็นความตาย แล้วก็เลยเห็นเจ้าม้าตัวนี้เนี่ยที่ลากรถเวลาไปเรียนที่ฮอกวอตส์อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยทำไมเราชอบตัวนี้จังเลยอ่ะ เป็น character ที่คุ้มเนาะ ได้สัตว์ตัวใหญ่มาก ทุกคนพร้อมที่จะเจอลูน่าหรือยังคะหนึ่งสองสาม ลูน่า ทำไมสวยกับเพื่อนเลยอ่ะ ลูน่าสวยมาก แว่นนี่คือใส่บนหัวได้ไหม เป็นเหมือน Power Ranger ลูน่า Love Good นะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะมีความสุขมากที่สุดนะคะ ถ้าเราเจอตัวหายากแบบแฮร์รี่พอตเตอร์กับลูกควิดดิช
แล้วรอนล่ะ
หนูว่าเราควรได้รอนเพื่อให้ครบองค์ที่สุด
อะไรก็ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าได้ของที่อยากได้ครบหมดแล้ว
ตัวไหนมาเราก็เปิดแขนอ้ารับหมด ขอแค่ไม่ซ้ำนะคะ ประสบการณ์การแกะแปดตัวไม่ซ้ำกันเลยนานๆทีจะมีหนนะเอาจริงๆแปดตัวเลยนะ ได้บ้านอะไรคะ ถ้าออกมาสีฟ้าเนี่ยคือซ้ำ <laughs> ถ้าออกมาสีเหลืองก็ซ้ำ ถ้ามีสีเขียวก็จะมีลุ้นเดโกรอยู่กับสีแดง สีแดงค่ะ เอาละฉันต้องลุ้นว่าฉันจะได้รอนหรือแลเออ <laughs> ลุ้นกันที่คาถาแหละหนึ่งสองสามซ้ำไม่ซ้ำ เราได้ซ้ำใช่ไหม เราได้อโลฮามูลาอ่ะทีมงานบอกว่าเปิดตัวไปเลยจะได้รู้ว่าซ้ำไม่ซ้ำแสดงซ้ำค่ะวู้ฮู้ได้ทำไมนี่มาสองคนนะคะก็เขาเสียดายอะไม่ได้รอนเนาะแต่ก็ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างจะได้ไม่ซ้ำกันเลยแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ามีบุญมากแล้วกับการกาชานะคะ เย้ เอาละค่ะ และนี่ก็คือการรีวิวของซอฟในวันนี้นะคะ กับ Harry Potter Magical Capsule ก็สนุกมากเลย น่ารักมาก ๆ นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจการรีวิวของซอฟในครั้งนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ ใครที่เป็นแฟนๆ Harry Potter นะคะ ชอบตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันเมาท์มอยได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆสามารถรับชมซอฟรีวิวย้อนหลังนะคะ กดดูได้ที่ตรงนี้จากช่อง softpomzchannel นะคะ หรืออยากแวะพักไปดูคอนเทนต์อื่นๆ สนุกๆ จากช่องซอฟปอมอีกหนึ่งช่อง ก็สามารถกดดูได้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่อง แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ